สวัสดีครับ กลับมาจากช่อง ThamesTimeTress นะครับ วันนี้เรามาเปิดกล่องเคลย์เบิสต์นะครับ นี่ครับเคเบิร์ด
เป็นกล่องของ
กล่อง
โปเกมอน
ใช่ครับ
ตัวใหม่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวนี้ที่ทำอยากได้เลยไหม
อยากครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลย เราต้องรูดตรงนี้นะครับ เราต้องรูด มาแล้ว นี่ครับ หน้าตาซองมันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ซองแรก ได้เลยไหมอ่ะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย ซองที่สอง
ระวังตัดโดนการ์ดนะ
ไม่เหมือนตอนนั้นหรอก ทำเชี่ยวชาญแล้ว ได้อะไรไหมอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ไหม
อุ้ย AR ครับ
อ่า ไหนขอดูหน่อย
Very good Very good ซองที่สามครับ จึ๊บ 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 ติด โอเค ไม่มีอะไรครับ
เกลือ
เลือก ซองที่สี่ครับ เอ๊ะ ดึงมาไม่สุด
โปเกมอน
เป๊ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไร
ยัง
ไม่ใช่
เฮ้ย E ยัง คิดว่า EX
<laughs> อีหยัง
คิดว่า EX
<laughs>
คิดว่า E
อีหยัง
มันไม่ใช่ EX อ่ะ ทำไมพูดว่า E อย่างนะ
อะไรเนี่ยตัดมายังไม่ได้ EX เลย
ฮะ
กล่องรอบนี้
ไม่กล่องล็อกเนี้ย EX มันจะอยู่ข้างล่างสุดมันรู้แล้ว
อ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหม
AR มันจะอยู่ข้างบน
กล่องก่อนหน้านี้ EX ออกมาก่อนเลยนะ
เสียดายเลย มีอะไรไหม โอเค
ว่างเปล่า
โอเคว่างเปล่า
โหรอบนี้ หลายซองเลยอะไม่มีออกมาเลยอะ แปลกกว่าทุกกล่องเลยนะ
มันอาจจะ
ปกติ
ดวงข้างบนมันจะร้ายแต่ดวงข้างล่างมันจะดีก็ได้นะ
ลุ้นดูลุ้นดู
เอ๊ะ อะไรไหมอะ
<laughs> ความว่างเปล่า
ความว่างเปล่า เปล่าเปล่า เฮ้ย
อ๋อไม่เหมือนทุกทีนะอาจจะมีอะไรดีๆซ่อนอยู่
น่าจะ
ถ้าไม่หลอกกัน
ใช่นะ อะไรไหมอ่ะ <sighs> ไม่กี่ซองนี่มี เกือบครึ่งแล้วนะเนี่ย
ยังไม่มีอะไรออกมาเลยเขาลืมใส่หรือเปล่าในกล่องเนี้ย
ฮะ
เขาลืมใส่ตัวมาหรือเปล่า
เขาลืมใส่มาหรือเปล่า เขาอาจจะแกล้งเราใส่แค่ด้านล่างด้านบนไม่ยอมใส่
เฮ้ยมาแล้ว
อะไร
EX ทาดัน
หน้าปก
เออใช่เหรอ
ใช่
ไหนขอดูหน่อย
ดูนะ ดูนะ เดะ
เหรอ
เป๊ะ ใช่
ใช่เหรอ
ตัวเดียวกัน นี่ตัวนี้มีแบบกับอะไรก็ไม่รู้ตัวนี้ก็มี หน้าปก
อืม
โอเค
ออกมาเร็วเลย
ไม่ค่อยเร็วนะไม่เร็วเลย
<laughs> หมายถึงมาถึงก็เจอนะตัวหน้าปกเลยเหรอ
ใช่มันคือตัวหน้าปก ตัว อ๋อลืมบอกครับ
เงียบเลย
ตัวนี้คือร่างแรกของตัวนี้ครับ
อันนี้ร่างที่สองร่างหนึ่งร่างสอง
ใช่ครับแล้วก็มีร่างที่3ด้วย เป็นร่าง EX ครับ
ซึ่งอยู่ในกล่องนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะครับ เพราะตอนนี้ไม่ออกอะไรเลยออกแค่ตัวหน้าปกกับ AR ครับ
อืม
แม่นยำ
เงียบกิ๊บ
ถ้าแบบ EX ไม่ก็ AR ป๊าป๊าจะบอกว่า EX AR แต่นี้เงียบรีบ แสดงว่าเกลือ
โอ้โหกล่องนี้ เกลือเต็มเลย
อีกแค่ไม่กี่ซองเองแล้วอ่ะ หายใจ
ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
ตึ๊ด
AR
อ่า A
ร่างหนึ่ง
R
ร่างสอง
โอ้ เห็นไหมร่างสามก็ต้องอยู่ในนี้
อาจจะ
อืม
ไม่ดีเลยได้ร่างหนึ่งร่างสอง เหลือ ร่างสาม AR เหลือแค่ตัวเดียวแล้วอ่ะ จะ drop อ่ะ AR แค่ตัวเดียว เพราะซองหนึ่งมี AR กล่องหนึ่งมี AR 3ใบ
เหรอ
ใช่ครับ
EX ก็ได้อะ มาแล้วถึง
อะไร
EX
ตัวอะไร
<laughs>
กบเหรอ
ตัวใหม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
อย่างน้อยก็ได้ EX ครับพี่ ตาดึงตึง ปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบ ฟา
อุ้ยอุ้ย
จะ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 
อุ้ยอุ้ย ตามลุ้นสิ
อุ้ยอุ้ยอะไร
ร่างสามหรือเปล่า
ตัวไหน
ดูเอง ทาดาน
ร่างหนึ่งร่างสองร่างสาม
ใช่ไหมร่างสามป่ะ
Very good ใช่
เห็นไหมครบเลย
ครบเซตหางกระดิ่ง
ไหนชูหน่อยไหนไหนหนึ่งสองสามเป็นไง
หนึ่ง สอง สาม
อืมอืม
ครบเซต ไม่มีร่างต่อไปแล้ว
อืม อืมเห็นไหมมันจะอยู่ท้าย
ให้ท้าย 5 ซองสุดท้ายค่อยนับ ตัวอะไร ทั้งสอง ไม่ติด อะไรแบบนี้ เกลือ คิดว่าบ๊าบาจะให้ฮารุนะบ๊าบาบอกว่าอะไรแต่ว่ามัน
อ้าวก็เกิดได้ลุ้นนะอะไรอะไรอะไร
ต้องการตัวโหดกว่านี้โหดกว่านี้
ฟลามิงโก้
เงียบอย่างนี้แสดงว่า
เกลือ
ขอเทรนเนอร์ SR เอาตัวไหนก็ได้อะเป็นแบบ SR เอาแบบเทรนเนอร์
ปิกาจู
มี ลุ้นไหม
มีลุ้นไหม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 
โอ้ wait AR ครับ
เออไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คิดว่าเทรนเนอร์แล้วอ่ะ คิดว่าเทรนเนอร์อ่ะ เกือบกรี๊ดแล้ว
โอ้สวยนะเนี่ย
ใช่ ตัวใหญ่จังอ่ะ ตัวใหญ่กว่านกอีก เทรนเนอร์ SR เทรนเนอร์ SR
อุ้ย E E X
E E X
มาแล้ว
ตัวอะไร ปลา ปลาไฟ มันเหมือนไฟอ่ะแล้วก็มีเป็นปลา
อืมสวยดี
ปลาไฟ ฮีปลาไฟทำชอบมันคล้ายๆคอยคิง เทรนเนอร์เทรนเนอร์ เงียบอย่างนี้แสดงว่า เกลือ ขาด SR
ใช่สองจะได้ SR มาแล้ว อุ้ยมาแล้ว ถึงกับงงเลย
ตัวเดียวกัน
คนละร่างใช่ไหม
เป็นแบบ SR
อ๋ออ๋ออ๋อ SR แล้ว
อยากได้เทรนเนอร์
SR ก็เจ๋งแล้ว
ลืมไป
เอาสุดท้าย
มีโอกาสได้เทรนเนอร์ SR 0.0000000.1%
อ่ะลุ้น
4 1 2 1 2 3 4ต้องได้เยอะกว่าเดิม ต้องได้6ตัว แสดงว่าตัวนี้ก็ต้องเป็น X ใช่ไหม หรือว่า SR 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 No
หมด สรุปซิได้กี่ตัวอะไรบ้าง ดูหน่อยครับ
ได้ AR มา3ตัวครับ
ไหนครับ AR 3ตัว
1 2 3ตัว ได้ EX มา4ตัวน้อยกว่าเดิมอีก
ไหนโชว์หน่อย
นี่
สวยดีนะ การ์ดสวยดี
แล้วก็ได้ EX แบบ SR 1ตัว
ตัวนี้ก็สวย
ไม่ได้เทรนเนอร์
ไม่เป็นไร ลุ้นไว้คราวหน้า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ บ๊ายบาย